สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมอโลคาเซียคูเปียเรดซี้เครทนะครับ มี3ต้นครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เป็น ไม้เนื้อเยื่อนะครับ สั่งจากใน Facebook มาในเพจมา เลี้ยงมาก็ณวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ7เดือนแล้วครับ นี่ก็ จะแทงหลอดใหม่แล้วครับ น่าจะแทงหลอดใหม่พร้อมกัน3ต้นเลย แข่งกันออก ใบใหม่นะฮะ ที่เห็นนี่คือจะใบเก่าจะไม่ค่อยสวยแล้วครับ ใบเก่าจะไม่มันแล้วแต่ มันเงาถ้าใบใหม่เนี่ยครับ แทงกลางใบใหม่มา ลักษณะใบจะมันเงาสวยครับ ใบใหม่ออกมาจะสวย ใบเก่าก็ความมันเงาก็หายไปความสวยก็ลดลง นะ ต้นนี้ มา7เดือน ใบไม่ค่อยร่วงโรย โรยไม่กี่ใบ ต้นนี้เคยรื้อ รอบหนึ่งจริงๆแล้วต้นนี้สวยมาก ใบใหญ่โรยไปใบหนึ่ง เคยรื้อจะหาไข่ นะแต่ยังไม่มี ต้นนี้มาหลังครับต้นเล็กเนี่ย คนละเจ้า เนี่ย ดอกทรงพุ่มเลยครับ ดูแลดีๆครับคอยดูแลคอยหมั่นรดต้นมา รดน้ำ รดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยราชา วัสดุปลูกก็ เน้นเป็น มะพร้าวสับนะครับแล้วก็เพอร์ไลท์ดินปลูกโรยนะฮะ ชอบดินแบบโปร่งๆนะครับ รดน้ำก็สังเกต มะพร้าวสับนะครับอย่าให้มะพร้าวสับแห้ง วัสดุปลูกอย่าให้แห้ง นะฮะคอยรดน้ำไม่ต้องเยอะครับรดน้ำไม่ต้องเยอะ นะครับ สวยงามครับผมเป็นไม้ประเภท rare item บางคนอาจจะ ซื้อมาแล้ว แล้วก็เลี้ยงไม่รอดอะไรเงี้ยครับก็ต้อง ศึกษาใส่ใจนิดนึง เลี้ยงไม่ยากครับ อันนี้ เลี้ยงจากไม้เนื้อเยื่อนะ เราชอบอากาศถ่ายเทดีๆครับ เดี๋ยว เร็วเนี่ย ถ้ากางใบใหม่นะครับพร้อมๆกัน3ใบเนี่ยสวยเลยครับ ว่าใบใหม่เขาจะสวยมาก จะเป็นมันเงาด้านหลังใบก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ใบจะแข็งเหมือนพลาสติกเลยฮะ ก้านใบก็แข็ง เนี่ย คนบอกเหมือนแมงมุมเลยครับ หน้าใบนะใบใหญ่นะครับ บางทีใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหาร อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีใหม่เอาอัปเดตให้ฟัง